สวัสดีค่ะ UniverseTarot Channel วันนี้มาเช็ค Energy ให้ทุกท่านนะคะ ขอให้ศัตรูมีความสุข ขออัญเชิญเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แนะนำทุกท่านนะคะ ขอให้ศัตรูมีความสุข ใบแรกค่ะ ทุกอย่างจะยุติธรรมเสมอนะคะ ต่อให้เราเอ่อมีศัตรูหรือคนไม่หวังดีนะคะ ความยุติธรรมจะบังเกิดนะคะ คือไม่ว่าสถานการณ์นั้น จะมีคนหวังดีหรือไม่หวังดีกับเรา ขอให้เราอวยพรเขานะคะ ชื่นชมเขา มอบแต่สิ่งดีๆ หวังดีกับเขานะคะ ก็จะทำให้สถานการณ์มีแต่สิ่งดีๆนะคะ ทุกสิ่งจะยุติธรรมเสมอนะคะ ไม่ว่าจะสถานการณ์นั้นจะเป็นอย่างไรให้เราคิดแบบนี้นะคะ และเราก็จะได้สิ่งดีๆและความยุติธรรมกลับมานะคะ ใบต่อมาค่ะ เมื่อเราคิดแบบนั้นเราชื่นชมเขา เขาไม่หวังดีกับเรา แต่เราขอให้เขามีความสุข สิ่งที่เราจะได้กลับมาคือเราจะสุขยิ่งกว่าค่ะ เพราะว่าคนไม่หวังดีกับเรา เรายังหวังดีกับเขา แล้วยิ่งถ้ามีคนหวังดีกับเรา เราจะยิ่งบูชา เราจะยิ่งแบบมีความสุขมากนะคะ ไม่ว่าสิ่งไหน ถึงจะเป็นสิ่งที่หวังดีหรือไม่หวังดีกับเรา ให้เราชื่นชมในสถานการณ์นั้นนะคะ และเราจะมีความสุขอย่างมากนะคะ แล้วจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ แล้วก็เราก็ถึงจะเอ่อบางทีถ้ามีคนเข้าใจผิดหรือหวังไม่ดีกับเรา เอ่อเป็นศัตรูเรานะคะ ความยุติธรรมจะบังเกิดนะคะ ใบต่อมาค่ะ และเรา ก็จะเป็น เอ่อ ทำอย่างนั้นเราก็จะเป็นคนที่ มีบารมีนะคะ คือถ้าเราคิดอย่างนี้ได้แปลว่าเรามีบารมีมากนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ ทางด้าน ทั้งด้านจิตใจ ทางด้านทรัพย์สินเลยนะคะ ถ้าเราคิดได้อย่างนี้แปลว่าจิตใจเราสง่างาม จิตสูงนะคะ เป็นจิตที่บริสุทธิ์มาก ค่ะ คือเรานิ่ง เราให้อภัย เราเมตตา เราหวังดี เรามีแต่สิ่งดีๆมอบให้ ไม่ว่าผลที่เขาจะมากระทบเราจะเป็นอย่างไรนะคะ ให้เรานิ่งและเราเมตตา เรามีแต่ ขอให้เขามีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นการขอให้ศัตรูมีความสุข จะเป็นการที่ เราจะได้ผลที่เรามีความสุขมากกว่า แล้วก็อิ่มเอมใจนะคะ แล้วก็ เอ่อ เป็นพลังแห่งบารมียิ่งใหญ่